สวัสดีครับ ตอนนี้แอดมินก็อยู่ที่วัดท่าสุงนะครับ ของอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ตอนนี้แอดมินได้ แวะมาทำบุญที่นี่ครับ ก็เลยแวะมาถ่ายบรรยากาศ วัดท่าสุงให้ดูครับ วันนี้ก็เป็นการบวช ครบรอบ สามสิบสาม ปีของ หลวงพ่อวัดท่าสุงนะครับ มีการบวชชีพราหมณ์นะครับ นี่เยอะมากนะครับ วันนี้ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ ของการลงทะเบียนบวชนะครับ พอดีเลยแอดมินได้มาทำบุญก็เลยแวะมาถ่าย ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบ โมงนิดๆนะครับ ก็ ประชาชนที่มาบวชก็ มาแวะทาน ข้าวนะ ตรงนี้จะเป็นโรงทานนะครับ โรงทานเยอะมากนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะถ่ายไปเรื่อยๆให้ดูเนาะ หลังจากแอดมินทำบุญที่ ตรงปราสาททองนะ วิหารปราสาท ปราสาททอง ปราสาทแก้วมาแล้วนะครับ ก็แวะมาถ่ายตรงนี้ให้ดูนะครับ จะถ่ายเดินทะลุไปนะครับ หลังจาก ผมได้นั่งรถรางมาชมรอบๆวัดท่าสุงนี่ครับ ใหญ่มากเลยครับ เป็นครั้งแรกที่ผมได้นั่งรถรางมานะแล้วก็จอดแล้วก็ลงมาถ่ายให้ ทุกคน เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ วันนี้ก็คือวันที่ สิบ เอ็ด นะครับ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ คลิปนี้อาจจะลงช้าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปเยอะเหลือเกินเนาะ นี่ก็มีน้องๆนักเรียนนะครับ มาบริการนี่มาแยกของเสียนะ แยกขยะนะนี่คนมาทำบุญ คนมาบวชก็เยอะนะ แอดมินเดินจากอีกฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นการลงทะเบียนนะครับ ที่นี่ใหญ่มากนะครับ วัดท่าสุงนี่สุดยอดเลย ใหญ่จริงๆครับ อลังการมากเลยครับ ครั้งแรกเหมือนกันครับที่แอดมินลงมาถ่ายแบบนี้ครับ ส่วนมากก็จะอยู่ตรงวิหารแก้ววิหารทองเนาะ ไม่ได้เดินมาแบบนี้นะ ตัวนี้จะอยู่ด้านหลังของวิหารแก้ววิหารทองนะครับ นี่ ฝั่งอาคารฝั่งนู้นก็จะเป็นที่ลงทะเบียนที่ ปฏิบัติธรรมนะครับ สำหรับผู้ที่มาบวชชีพราหมณ์นะครับ นี่ ต้อง จองผ่านออนไลน์นะครับ ที่จะมาบวชนี่ไม่ใช่ว่าอยู่เดินเข้ามาบวชได้เลยนะครับ ต้องสมัครเข้ามาก่อนนะครับ เดี๋ยวแอดมินก็จะเดินไปขึ้นรถรางนะครับ ตรงนี้รถรางตรงนี้เป็นรถราง บริการนะครับ สิบ บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นของทางวัดนี่ก็จะฟรีนะครับ ข้างหน้าเรานี่น่าจะเป็นของทางวัดนะ เดี๋ยวแอดมินจะไปขึ้นตรงนู้นนะครับ เพื่อจะไป วิหารทองคำนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายตรงวิหารทองคำให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวแอดมินขึ้นมานั่งเลยนะครับ ตอนนี้นั่งฟรีนะ ดูคนก็ เยอะนะคนที่มาบวชเขาก็จะนั่งเหมือนกันนะครับเพราะเขาจะไปที่พักฝั่งนู้นนะครับ นี่ก็มานั่งเต็มรถแล้วครับเดี๋ยวรถก็จะออกแล้วครับเต็มแล้วมีผม โผล่มาคนเดียวนะครับที่ไม่ได้มีชุดขาวกับเขานะครับ บรรยากาศ นั่งรถรางครั้งแรกครับ ผมนั่งรถรางอีกเจ้าหนึ่งมาลงแล้วก็เดินมาข้ามมาทางฝั่งนี้มาขึ้นนั่งรถรางเห็นคนเยอะๆครับอยากมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูนี่ครับขึ้นเต็มรถรางนะครับกำลังจะออกแล้ว ก็จะนั่งไป ที่ วิหารทองคำนะครับ จะไปถ่ายบรรยากาศตรงวิหารทองคำให้ทุกคนได้ดูหน่อยเนาะ เดี๋ยวสักพักก็จะออกแล้วเลือกออกแล้วครับเนี่ย พอดีผมได้นั่งข้างลงตรงริมพอดีครับ เก็บภาพบรรยากาศวัดท่าซุงมาให้ครับวันนี้ก็เป็นวัน ที่สิบเอ็ด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเดี๋ยว ถ่ายไปแล้วไปตัดต่อแล้วก็ลงให้นะครับนี่บรรยากาศภายในรถรางนะครับ ก็จะมีแต่แม่ชีนะครับคนที่มาบวชชีพราหมณ์นั่นแหละ นั่งเต็มเลยครับ มีวิ่งตลอดนะครับมีวิ่งวิ่งตลอดวิ่งวนตลอดนะครับ นี่ครับผมจะมาวัดมาปราสาททองตรงนี้ครับจะไปถ่ายข้างในให้ดูนะ ปราสาททองนี่ครับ วิหารทองนะครับไม่ใช่ปราสาททองวิหารทองวิหารทองคำนะครับชื่อเต็มๆนะตัวนี้สร้างขึ้น ครบรอบ ในหลวงรอเก้า ห้าสิบปีนะของราชห้าสิบปีนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยว ค่อยลงไปถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับเนาะบรรยากาศรถรางนะครับภายในวัดท่าซุงนี้ใหญ่มากเลยนะครับ สำหรับใครที่จะมาบวชชีพราหมณ์ก็มาได้นะติดต่อไอ หาข้อมูลทางเพจของทางวัดนะครับเขาจะมีข้อมูลลงให้อยู่ครับ ว่าเราจะมาบวชเขาเปิดรับบวชช่วงไหนครับแต่ช่วงนี้เป็นช่วง รู้สึกว่าครบรอบสามสิบสามปีของหลวงพ่อวัดท่าซุงนะครับที่เขามาบวชนะ ที่ถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ บรรยากาศสวยๆที่ บริเวณวัดท่าซุงนะครับอำเภอเมืองอุทัยธานีนะครับ วัดนี้แอดมินก็มาทุกปีนะครับมา ไหว้ทุกปีนะมาไหว้ตรงปราสาท แก้วแล้วก็ ปราสาททองนั่นแหละครับวิหารทองวิหารแก้ววิหารทองเลยครับ มา ไหว้ตรงนั้นแล้วก็ไม่ได้มาถ่ายแบบนี้ไม่ได้มาลง นั่งรถรางถ่ายแบบนี้นะครับ ก็ครั้งแรกนะครับที่มาสัมผัสบรรยากาศ ภายในวัดท่าซุงแบบ แบบละเอียดเหมือนกันนะ รู้หลายที่รู้หลายจุดนะครับที่ วัดท่าซุงนี่ครับ เป็นวัดที่สวยงามมากนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับอลังการมากเลยนะครับ วัดนี้ สะอาดมากนะครับ แบบดูถนนหนทางนี่โห แทบไม่มีขยะเลยนะครับ สะอาดจริงๆนะ เขาจัดการบริหารจัดการได้ดีมากนะทางวัดกรรมการวัดอะไรนี่โอ้โหดูดีมากเลยครับ เดี๋ยวแอดมินลงแอดมินจะเดินไปถ่ายตรง วิหารทองคำนะครับ ข้างหน้าเรานี้ก็เป็นวิหารทองคำนะครับ เป็น วิหารที่สวยงามมากนะ เป็นอีกจุดหนึ่งนะที่คนมา วัดท่าซุงก็ต้องมาที่นี่นะครับ หลังจากไปวิหารแก้วเสร็จก็มาวิหารทองนี่แหละครับ เป็นจุดสำคัญเป็นไฮไลท์สำคัญนะครับ ที่เรามาครั้งหนึ่งเราก็ต้องมากราบไหว้ที่นี่ก็จะมี รูปของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าอยู่ข้างในนี้ด้วยนะครับ ชั้นล่างนี่ก็จะเป็น ที่ ให้เรามา ไหว้ รูป ของรอเก้านะพ่อหลวงรอเก้าของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศด้านล่างนี้ให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเดินข้างบนที่จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ มีสามชั้นนะครับตรงนี้ครับ แต่ข้างบนนี้จะเป็นกระจกพระพุทธรูปนี่ถ่ายระยิบระยับมากเลยครับ แต่อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะผมจะถ่ายแต่เพราะชั้นล่างนี่แหละครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ นี่ฝาผนังก็ ลายลายเนาะทำเป็นลายสีทองนะครับ เสาก็ทำเป็นสีทองหมดเลยนะ เข้ามาแล้วดูมันอลังการมากเลยครับ สร้างได้ยังไงนะงบประมาณนี้คงจะเยอะมากเลย สุดยอดครับ ดูเสาเสาก็เยอะด้วย ผมมาทีไรผมก็มาทุกครั้งนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะ รอบนี้ก็ถ่ายคลิป ลงให้ทุกคนได้ดูดูดีเสาดีครับ การแกะสลักการทำรูปลายนี่คมกริบเลยนะครับ สวยงามจริง เดี๋ยวเราเดินไปไหว้พ่อหลวงรอเก้าเนาะ มีรูปปั้นอยู่ครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้ พ่อหลวงนะครับ รัชกาลที่เก้าอยู่ข้างหน้านี่ครับ เดี๋ยวเดินไปไหว้นะครับ สำหรับอาคารนี้วิหาร ทองคำนี้ก็สร้างขึ้น ในเนื่องโอกาสครบรอบของราชครบรอบ ห้าสิบ ปีของในหลวงนะครับ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง เจ็ดสี่สี่เจ็ด Tech to Travel เจ โอ วัน Official ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอตัวไหว้ก่อนนะครับ